หกคนนี้อ้างว่าเขาคือเบนตัวจริง ผมนี่แหละเบนตัวจริง
ผมนี่แหละเป็นตัวจริง
อุกะอุกะเบนจริง
ผมนี่แหละเป็นตัวจริง
ๆผมนี่แหละเป็นตัวจริง ผมนี่แหละเบนตัวจริง สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง punna play game นะครับ อยู่กับพวกเราสามคนนะครับผมชื่ออุ่นครับ หรือเรียกอุนจิก็ได้
อย่ามามั่วมั่ว โอ้ shit
หวัดดีครับ ผมชื่อคิมครับ
วันนี้พวกเราสามคนจะมาหาว่าใครคือเป็นตัวจริงนะครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญพวกเขาทั้งหกคนมาเลยครับ เย้ พอพอพอเฮ้ย พอ สวัสดีครับ ชื่อเวนครับ มาจากลำปาง
สวัสดีครับ ชื่อเบนครับ มาจากเยอรมัน
อุกะอุกะเบนแอฟริกา
อาอาอีอาร์เอ็นอาร์อาอาไออาร์
สวัสดีครับ ผมชื่อเบนครับ ผมมาจากกรุงเทพครับ สวัสดีครับ ชื่อ ชื่อเบนครับ มาจาก เอ่อ หาดใหญ่ครับ
ตรงนี้โคตรเจ็บดูนะ ปั่นเพื่อพอกูบอกให้ช่วยแล้วมึงก็บอก
ประมาณสิบปีอะครับ
สี่ปีครับ
อุกะอุกะหกปี
ยิบอีอุโมงค์อาร์
ประมาณ
อุกะอุกะรีบเหรอ
ขอโทษ ประมาณสิบปี
ผมแอบเอาโทรศัพท์มาเล่น
ก็เยีย เฮ็ดวันโท ไป
คิมเป็นไรอะ เอ้า เฮ้ยฟิวไปเรียกเต้มาดิ
เฮ้ยกูพร้อมยิงแล้ว อุ้ย
ผมขอถามต่อนะครับ คุณชอบอะไรครับ ผมชอบเครื่องบินฮะ